แกอยากจะดูมากนะครับหนังเรื่องนี้เราจะได้ดูกันใน Netflix ครับตอนแรกเห็นว่าจะดูในโรงหนังแต่ว่าเขาคงดีลกันเรียบร้อยครับกับเลขครับผมดอยบอยได้ครับผมดอยบอยนะครับเป็นหนังที่ได้ไปฉายนะครับในเทศกาลหนังปูซานนั่นเองนะครับรอบเปิดพรีเมียมครับผมซึ่งตัวหนังเองครับทำสถิติครับจำหน่ายตั๋วนะครับในการรับชมเร็วมากไม่ถึง 10 นาทีนะครับผมทำให้ส่งผลให้ตัวนักแสดงนำครับอย่างคุณอัดอวัตครับผมได้รางวัล Rising Star Award นั่นเองครับผมจากงานประกาศรางวัลนะครับ Marie Curie with BIFF นะครับ Asia Star Award ปี 2023นี่ครับผมแกตบมือรัวๆครับผมแล้วตัวหนังก็น่าดูมากๆเลยครับผมตัวหนังนะครับฉายพร้อมกันให้ดูพร้อมกัน 190 ประเทศทั่วโลกในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นั่นเองครับผม ซึ่งตัวหนังเองครับก็ได้ผู้กำกับครับอย่างคุณนนทวัฒน์นามเบญจพลครับมาทำการกำกับหนังเรื่องนี้ครับผมซึ่งตัวหนังเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับ
รอบดอยบอยเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของสอนนะครับก็เป็น ชายหนุ่มชาวไทยใหญ่ที่เขา ลี้ภัยหนี เข้ามาอาศัยอยู่ใน จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายเพราะว่า อยากให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีทางเลือกแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่แล้วเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยสอนก็ได้ไปเจอกับ จินะครับจิก็เป็นคนลึกลับคนหนึ่งที่เสนองาน งานหนึ่งให้สอนทำ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตสอนก็ เปลี่ยนไปไม่ อย่างตลอดกาลเลยครับ ก็ลองไปดูกันนะครับก็พอยต์หลักๆของเรื่องเนี่ยผมก็พูดถึงเรื่องการที่ชีวิตมนุษย์คนเราเนี่ย ถูกสภาพแวดล้อมถูกสภาพสังคม ทางด้านการเมืองวัฒนธรรมเนี่ย เรียกว่าไงบล็อกไว้ บางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกที่จะฝันได้แล้วก็เลือกที่จะ พูดหรืออย่างในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้นะครับ
และอย่าลืมนะครับ 24 พฤศจิกายนนี้ครับมาดูพร้อมกันได้ครับกับหนังเรื่องนี้ครับผมดอยบอยครับผมหนังที่ได้ไปเฉิดฉายในเทศกาลหนังปูซานนะครับผม น่าดูสุดๆ
Welcome to the Doi Boy Club ค่ะ
แล้วเป็นไงมาไงสอนถึงมาทำงานที่นี่ได้อะ
เขาบอกต่อ ๆ กันมาว่างานเนี้ยเงินดี
ไหนเงินอะ
ถ้าพี่มีงานให้สอนทำงานหนึ่งมีเงินให้สอนสนใจไหม